สวัสดีครับมาพบกับผมปอปอเช่นเคย และเราอยู่ในช่องครอบครัวพุทธเกษตรหอมดินแล้วก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฝายน้ำแดงนะครับก็เบิ่งนะครับนั่น ครับ ก็ ฝายน้ำแดง น้ำบ้านน้ำแดงนะครับ นี่ครับก็ ตอนนี้ผมกับ นะครับ เอาครับก็ผมจะ พาชมนะครับเนาะก็ เรื่องผมได้มาทาย ก็ผมบ่เคยมาเลยครับผม ครับก็ จะไปเบิ่งกันซึ่งผมก็จะใส่รถนะครับเนาะ ก็จะใส่รถขี่ไปนะครับเนาะ ไปครับผมก็ ผมก็อยู่ฝายนะครับเนาะไปครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นบักม่วงหิมพานต์ครับ ครับเอาครับ ก็มากับบ่าวโดครับไปครับขึ้นรถไปนำกันเนาะครับเนาะ ก็ไปชมเนาะครับเนาะกันครับมาเลยครับ ไปครับนี่ครับผมก็ มากับ บ่าวโดเนาะครับเนาะครับลงมา ลงมาจากฝายเนาะครับเนาะก็ มีแหนเนาะครับเนาะนี่คือ ไปเนาะครับเนาะอีกฝั่งนึง มีน้ำ ครับ มีน้ำเนาะครับเนาะก็บรรยากาศ นะครับ ตกนะครับมันฝนจะมาเนาะครับ นี่ครับรถมีแหงครับ รถบ่าวโดมีแหงบ่ครับ ครับก็ต้องลงนะครับเนาะ นี่ครับก็ นี่จะเป็นปลานะครับเนาะนี่ริมห้วยคือกันครับ ครับไป นี่ครับก็บ่าวโดจะพาไปครับ ครับ ทางนี้เนาะครับเนาะก็มีชาวบ้านปลูกเขาเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งครับเขียวครับแนมไปก็ออกห่วงนะครับนี่ครับออกห่วงนะครับ ครับ ออกห่วงแล้วครับก็ พามาเส้นทางนี้เนาะครับเนาะ ก็เบิ่งครับบรรยากาศเบิ่งกันเลยครับขี่รถเนาะครับเนาะก็จะ ภูคาเนียเนาะครับเนาะนี่ครับ ก็จะภูคาเนียครับ ทางก็ ก็ทางดูบรรยากาศเนาะครับเนาะ ดูบรรยากาศไปครับ ดูบรรยากาศไปครับ ก็เบิ่งครับ ก็เหมือนฝนจะมาเนาะครับเนาะทางนั้นเนาะครับเนาะนี่ครับ ครึมๆแน่จังหน่อยครับมันฝนจะมาก็แถวนี้ก็เป็นป่าลูกสารครับ ครับผมก็มากับบาวโด วันนี้ครับก็ ยามแลงๆเนาะครับเนาะก็ผมได้เอางัวควายเข้าคอกแล้วแล้วครับ ก็ผมก็ได้มาครับนี่ครับตามเส้นทางนี้เลยครับนี่ครับเส้นทางที่ ได้เฮ็ดไว้เนาะครับเนาะนี่ครับชาวบ้านเขาเฮ็ดไว้ครับ ไปขี่รถเนาะครับเนาะ อ๋อมีแต่คนปลูกข้าวนาปังนะครับ นะครับนาปังเนาะครับเนาะก็ออกห่วงนะครับ นาปังครับเนาะ ครับก็เนี่ยครับ ก็จะผ่านผมไปก็เป็นน้ำนะครับเนาะแม่น้ำครับเป็นห้วย ห้วยเนาะครับเนาะห้วย ห้วยบ้านสว่างครับบ้านสว่างกับบ้านแดงก็ติดติดกันแน่เนาะครับเนาะ ผมก็ได้พามาชมครับเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งครับก็แถวบ้านผมก็ บ่แม่นท้องทุ่งแบบนี้เนาะครับเนาะก็ แห้งอยู่เนาะครับเนาะก็มีน้ำขังนิดหน่อยแต่ว่า แต่ว่าบ่ได้ปลูกนาปังเนาะครับเนาะก็จะมีบ้างชาวบ้านบางคนก็ปลูกนาปังอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ปลูกหลายขนาดนี้เด้อ เบิ่งครับทุกคน ก็ปลูกหลายเลยครับ ปลูกหลายครับ นาปังครับแนมไปทางไหนก็มีแต่นาปังเนาะผมก็ขี่ตามทางเนาะครับมาเลยเนาะครับเนาะ ครับขี่ตามทาง ทางก็เป็นทางหินครับ ทางหินเนาะครับ ครับก็มีรถไถครับแถวจอดไว้ข้างฝั่งห้วยเนาะครับเนาะ ไว้สูบน้ำมาเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งครับเขาฝั่งนี้ก็ ใบเขียวเนาะครับเนาะใบเหลือง ครับใบออกครับเนาะ ก็เบิ่งครับ โอ้ครับบรรยากาศงามงาม งามเนาะครับเนาะ ครับก็สิสุดนาปังเนาะครับเนาะก็นาปังครับเขาไปแค่นี้ นะครับก็ เบิ่งครับ ก็จะมีน้ำขังอยู่เนาะครับบางที ฝนมันตกเนาะครับเนาะ ฝนมันตกลงมาเบิ่งครับนาปังข้างฝั่งห้วยนี่ครับมีแต่นาปังเลยครับ ครับ ฝั่งห้วยนะครับ มีแต่นาปังเลยครับเขาเฮ็ดไว้ ครับก็มีหมอกขาวๆเนาะครับเนาะก็บ่แม่นหมอกเนาะครับเนาะก็ เป็น ควันไฟเนาะครับเนาะชาวบ้านเขาจุด จุดพวกงาไม้กิ่งไม้เนาะครับเนาะ บรรยากาศ มีเมฆหลายๆเนาะครับเนาะก่อนทางนี้ก็เป็นแสงแดดส่องมาเลยครับ ส่องมาเลยครับ ครับ บ่าวโดมาทำหน้าที่ขับรถเนาะครับเนาะแล้วมื้อนี้ผมขอมาทำหน้าที่บรรยายครับแล้วก็ถือกล้อง ครับเนาะ บรรยายและถือกล้องครับก็ จะมืดแน่ครับ ก็ แน่เนาะครับเนาะ มีรถไปมานะครับเนาะ ครับ ครับผมจะตามเส้นทางนี้เลยครับ ก็จะไป บ่องเก่าครับ จะไปอยู่จบอยู่บ่องเก่านะครับเนาะ จะไปจบอยู่บ่องเก่าครับ ก็ นี่ครับก็ตามโดเบิ้งแล้วครับ จบอยู่ที่เก่าครับ นี่ครับก็ ครับก็จะขี่ตามเส้นทางนี้ไปครับ ก็ถ้าเบิ้งเลยครับว่าจะ ครับก็ขี่ตามเส้นทางนี้ไปครับ โอ้ครับหมอกควันหลาย ควันหลายๆครับควันหลายนะครับ ครับผมก็ได้มาถึงแล้วเนาะ ของแถวฝาย แถวฝายนะครับเนาะผมก็จะ เดินทางนะครับนี่ครับเดินทาง ครับออกเดินทางมาแล้วครับ โอ้ครับเมฆ มาทางนี้ก็แนมเห็นเมฆนะครับ นี่ครับคือมาเนาะครับเนาะทางนั้นครับคือ ก็ผมแนมไปก็เหมือนฝนตกเลยครับ มันคือแห้งเนาะครับเนาะนะครับ คือหลายจุดครับอ้อมๆเข้าเลย นี่ครับหน้าปังครับนี่ หน้าปังแม่นบ่ครับ ก็บ่แม่นหน้าปังครับแต่ว่าน้ำมันท่วมขังซื่อครับนี่ครับ น้ำมันท่วมขังเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเบิ่งเบิ่งไปแล้วก็มีคนเฮ็ดนาปังเนาะครับเนาะครับทั้งผุน ทั้งผุนครับนาปังเต็มเลยเนาะครับเนาะ ครับก็ นาปังหลายเนาะครับเนาะปีนี้ครับก็ผมบ่ได้มาต้นนะครับผมบ่ฮู้นะครับเนาะนี่ครับก็เขียวๆนี่ก็ มีนาปังเนาะครับเนาะ ผุนครับขาวๆก็มีนกกระเจ้าครับนกกระเจ้า นกกระเจ้านะครับเนาะ ก็จะไปครับ ไปตั้งเส้นทางเลย ครับผมก็จะไปเป็น จบที่ฝายคือเก่านะครับเนาะนะครับผมขี่ตามเส้นทางนี้ไปเนาะครับเนาะก็จะไปจบมันจบที่ฝาย ของเฮาคือเก่า ครับ ขอไปเบิ่งครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ก็นี่เงานะครับก็มากับคุณบาโด น้อยบินเนาะครับเนาะ บรรยากาศจังซี่ก็หายากเนาะครับเนาะก็คนในเมืองก็ บ่มีบรรยากาศจังซี่เนาะครับเนาะ ครับก็ไปครับก็จะเลี้ยว ลงทางนี้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวลงทางนี้ครับ นะครับก็ ทางทางนี้เลยครับ ก็ผมวนกลับคืนเนาะครับเนาะก็ จะไปที่ อ่างานเก็บน้ำ บ้านสวะบ้านโนนแดงคือเก่านะครับเนาะก็ตอนนี้ผมก็อยู่ อยู่อยู่แถวนั่นครับอยู่แถวทุ่งนาเนาะครับเนาะก็ ก็แถวห้วยบ้านสว่างเนาะครับเนาะก็มันติดกันเนาะครับเนาะ มันติดกันอยู่กับบ้านโนนแดง ครับก็เบิ่งครับ ก็ห่างกันแบบบ่ไกลเนาะครับเนาะเป็นสายห้วยครับเชื่อมต่อกันเนาะครับเนาะ เชื่อมต่อกันงามๆครับ ก็นี่ครับข้างๆผมก็เป็นร่อง ร่องเก็บน้ำเนาะครับเนาะร่องเก็บน้ำแต่ว่ามันแห้งแล้วครับ มันแห้งครับ ร่องน้อยๆเลยนี่ นะครับชาวบ้านก็ปลูกกกยูคาเนาะครับเนาะ ครับ ก็ตอนผมนั้นตอนนั้นผมมาก็ทางมันใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ ทางใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมว่า ผมคิดว่าเขาสร้างตัวนี้เนาะครับเนาะนี่ครับสร้าง สร้างอัน เก็บน้ำเนาะครับเนาะนี่ท่อเก็บน้ำนี่ครับที่จริงผมเห็น ผมมาตอนนั้นก็ทางก็จะเฮ็ดใหม่เลยครับเฮ็ดใหม่เสร็จแล้วครับผมก็มา มาครับก่อทางมันใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วครับน่าจะเขาน่าจะเอาเก็บน้ำตัวนี้ใส่ครับนะครับเก็บน้ำ นะครับขอเบิ่งครับ นี่เขาก็เก็บน้ำ ครับก็เบิ่งครับตาม ทางนี้ไป ก็ถ้าสุดสิ้นสุดบางนี้ก็มันจะขับยากเนาะครับเนาะ มันก็จะขับยากครับ ครับทางนี้ก็เลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ตอนนั้นผมมาก็เป็นทางดินปกติ แล้วก็บ่มีท่อ บ่มีท่อเก็บน้ำตัวนี้ ก็ทางมันก็ใหญ่เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะครับเนาะก็ใส่หินใส่ท่อเรียบร้อย ครับก็ นะครับเหมือนฝามันครึ้มฝนจะมา มื้อนี้จะตกให้บ่น้อครับนี่ครับ ก็จะตกให้ก็ ดีนะครับเนาะก็ร้อนนะครับเนาะร้อนมาทั้งวันนะครับก็ก็ผมก็ได้พาพาขี่ชมเขาไปตอนนี้ครับ ครับก็จะเลี้ยวทางนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าไปต่อก็ บ่ไปนะครับเนาะเพราะว่าทางนี้ทางนี้ไปก็ กลับไปบังเก่านะครับเนาะกลับไปอยู่บังเก่าครับ ครับก็จะยากเนาะครับเนาะก็ถ้าถ้าหน้าฝนอีหลีครับ ไปยากเลยครับเพราะว่าผมเคยมาเนาะครับเนาะ ก็ ผมมาบ่แม่นรถมอเตอร์ไซค์หรอกครับผมขับรถจักรยานครับเนาะ ผมมาขับรถจักรยานแต่ว่าตอนนั้น ขับยากแต่ว่าผมมายามเรา แล้วผมก็มาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเนาะครับเนาะก็บ่มี ก็เบิ่งเขางามๆเนาะครับเนาะ เขียวขจีเลยครับนะครับ เขียวขจีเลยครับครับก็จะกระตุกหน่อยนึงครับ ขับยากเนาะครับเนาะ นะครับถ้าไผบ่ชินทางเนาะครับจะขับยาก ครับจะขับยากนะครับเนาะ ก็ไปเนาะครับเนาะก็ผมก็พาสำรวจเบิ่งนะครับเนาะ ก็ผมบ่เคยพาท่านผู้ชมมาเลยเนาะครับเนาะผมก็ได้มาอยู่ซื่อ แต่ว่าผมบ่ได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะครับเนาะ มาผมก็ขี่ผ่านซื้อครับ ก็ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวได้เลยเนาะครับเนาะ ครับมาเที่ยวเนาะครับเนาะครับ เที่ยวได้เลย ครับก็จะขับยากทางก็ปูอยู่สีเนาะครับเนาะครับปลาโดก็ซาซาไปครับ เพราะว่าถ้าไปบ่ชินเนาะครับเนาะครับ ต้องระวังนะครับเนาะ เพราะว่าหลุมมันหลายเนาะครับเพราะว่าน้ำมันขังมาแล้วอะ ชาวบ้านเขาขี่รถผ่านแล้วมันก็เกิดหลุมขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ มา ถึงครับนี่ครับไปถึงละ ก็ หวยบ้านโนนแดงคือเก่า นะครับก็ นะครับเห็นหวยบ่ครับก็เห็นหวยก็ ทางลงฝายนั่นครับ นี่ก็จะเป็นปลาแคบๆนะครับเนาะปลาแคบๆมองนี้ นะครับก็มาเบิ้งครับนี่ ครับหวยก็ทางพุ่นครับใกล้แนมไปใกล้ๆก็จะเป็นทางลงฝายครับไปครับ บาวโดต่อครับ นะครับเรือลำงามนะครับก็เบิ้งนะครับเนาะ นะครับก็ ผมก็ได้พาขี่อ้อมเบิ้งเขา หน้าปังนะครับเนาะที่ ชาวบ้านเฮ็ดไว้ก็ผมก็ได้ขี่ผ่านซื้อเห็นบรรยากาศงาม ได้ขี่ผ่านซื้อครับ ได้ขี่ผ่านซื้อครับมาเบิ้งครับ นี่ครับ นะครับก็มีชาวบ้านเนาะครับเนาะที่หาปลาอยู่ครับ ก็ ครับชาวบ้านก็แถวบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็บ่มีบ้านอื่นดอกเนาะครับเนาะ ครับก็เบิ่งเนาะครับ ก็คือทาง ที่จะ ครับทางนะครับก็ ครับไปแล้วนะ นะครับข้างๆนี่ครับเป็นนาปังนะครับเนาะ ตอนโน้นนี่จะต่ำเนาะครับเนาะแต่ว่าน้ำท่วมก็ท่วมฮอดพีเลยครับนี่ท่วมแบบขี่รถมาบ่ได้เนาะครับเนาะนี่ครับถ้าน้ำท่วมเนี่ยครับผมบอกไว้ครับ ไฟก็คือกันครับถ้าน้ำท่วมไฟก็ไปขี่ผ่านบ่ได้ท่วมเต็มเลยเนาะครับเนาะ ท่วมล้นเลยครับครับกระโดดกัน ใช่ นะครับเนาะครับก็มีนกเหยี่ยวครับบินอยู่ครับ นี่ครับก็ มาถึงแล้วสะพานทางลงฝายเนาะครับเนาะ ครับ ไปครับบาวโดไป ฝายครับไปจอดอยู่กลางฝายครับ เอาครับ ครับก็ผมก็ได้ไปทางนี้เนาะครับเนาะนี่ครับผมก็ขึ้นมาทางนี้ ผมไปทางนี้เนาะครับเนาะขึ้นมาทางนี้ครับ ครับที่อ้อมชม นี่ครับก็มีชาวบ้านก็ใส่หมองครับลงน้ำใส่หมองเลยครับ อ่า ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นเนาะครับเนาะก็ผมครับใส่หมองก็น้ำ แถวนี้ก็ไผหูว่ามัน มันจะมีบ่องเลิกกับบ่เลิกเนาะครับเนาะผมก็หูเนาะครับเนาะว่าบ่องใดเลิกบ่เลิกเนาะครับเนาะเห็นบ่องนี้เลยครับบ่เลิกเนาะครับนี่ต่อหน้าห้องครับบ่เลิกครับ แถวนี้ก็บ่เลิกคือกันครับ ครับก็แล้วเดี๋ยวก็ที่จะซาให้เนาะครับเนาะก็ เบิ่งกันครับ มาครับมาฝายนะครับเนาะชม นะครับก็ผมก็จะลง นะครับก็ทางขึ้นเนาะครับเนาะ นะครับก็ ผมก็ได้พาชมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เป็นครับบรรยากาศ งามงาม งามครับก็ ครับงามๆนะครับเนาะ ก็ครับ ก็เบิ่งครับผมก็ย่างอ้อมๆไปเบิ่งครับฝายเนาะครับเนาะบ่ได้พาท่านผู้ชมมาเลยเนาะครับเนาะ ครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาแล้วเนาะครับเนาะก็ ชมบรรยากาศให้ นี่นะครับนี่ครับมีแต่บรรยากาศดีนะครับมีร่มเย็นสบายเนาะครับเนาะ นะครับ ก็ ไปครับไปเบิ่งป้ายให้กันให้ชัดๆเนาะครับเนาะ นะครับบาโดมาถือกล่องให้เนี่ยบาโด ครับ ก็ มาเบิ่งครับ ผ่านเนาะครับครับ อย่างเป็นโขงนะครับ ก็ ผมถือหาไป ก็ในบักม่วงหิมพานต์เอาไปขวดเอาไปกินเนาะครับเนาะ ก็ครับก็เป็นสีเลยครับ น้อยๆมันมี เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับป้าย ครับก็ ผมก็พาชมครับชมชมนะครับ ชมบรรยากาศเนาะครับเนาะจากฝายเนาะครับเนาะ แล้วก็มาสู่ฝายเหมือนเดิม ก็คลิปนี้ครับใครมาครับ อย่าลืมนะครับเนาะ ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับเนาะก็ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ ครับ